ใบอยู่แต่ปืนหาย กับใบหายแต่ปืนอยู่ทำยังไงดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมช่อง FULLMAG แล้วก็ยังสามารถติดตามรับชมเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือทางช่องแฟนเพจ Facebook นะครับก็คือชื่อ FULLMAG เหมือนกันนะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับ ก็มีโอกาสได้ตอบคอมเมนต์กับเพื่อนๆไปหลายคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ทำให้ฉุกคิดขึ้นมาได้นะครับว่าผมเองก็เคยทำคลิปเพื่อนเตือนเพื่อนไปหนึ่งครั้งแล้วนะครับก็เมื่อประมาณสัก สามสิบวันที่ผ่านมานะครับ แล้วก็วันนี้นะฮะจึงขอทำเพื่อนเตือนเพื่อนโครงการที่สองนะครับเพื่อนๆครับ ก็เพียงเพื่อต้องการจะตักเตือนเพื่อนๆนะครับ กับเพื่อนๆที่ ไม่รู้นะครับหรือหรือว่าเป็นเพื่อนๆที่มือใหม่นะครับ ก็สืบเนื่องจาก มีหนึ่งคอมเมนต์นะครับก็สอบถามผมมานะครับในคลิปของผมนะครับว่า ขายไหมนะครับ พอดีปืนหายเหลือแต่ทะเบียนนะครับ ก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆติดตามคลิปของผมนะก็อาจจะได้เห็น คอมเมนต์นี้นะครับแต่ปัจจุบันนี้คอมเมนต์นี้ก็ได้ถูกลบออกไปแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ ไม่ควรทำนะครับ ก็วันนี้ก็เลยมาคุยกันเรื่องของ ปืนอยู่ แต่ตั๋วหายนะครับ หรือปืนหายแต่ตั๋วอยู่นะครับ ก็มีอยู่สองอย่างนะครับเพื่อนๆครับ สองกรณีนี้เป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยนะครับ สำหรับในกรณีที่ปืนอยู่แต่ตั๋วหายนะครับตั๋วในที่นี้ก็หมายความว่าเป็นใบ ปสี่ แบบนี้นี่เองนะครับ เพื่อนๆบางคนนะครับก็อาจจะ ได้รับรู้นะครับว่า บุคคลในครอบครัวของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นน้องหรือเป็นพ่อแม่พี่ป้าน้าอานะครับปู่ย่าตายายนะครับ อาจจะได้รับรู้ว่า เขาบุคคลเหล่านั้นนะครับก็มีปืนนะครับ ถ้าเกิดวันหนึ่งนะครับเพื่อนๆได้เห็นนะฮะ เห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งก่อนกันนะครับเพราะว่าเพื่อนๆได้เห็น ได้เห็นใบทะเบียนนะครับแต่ยังไม่เห็นปืนนะครับ หรือเห็นปืนก่อนแต่ยังไม่เห็นใบทะเบียนนะครับก็ทำให้เกิดการคิดขึ้นมาทันทีนะครับว่าไอ้เจ้าสองสองสิ่งนี้นะครับมันจะต้องอยู่คู่กันนะครับแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆไปเจอทะเบียนนะฮะ แล้วก็ เพื่อนๆไปเจอแต่ปืนนะฮะไม่เจออย่างใดอย่างหนึ่งก็จะทำให้ตัวเองคิดขึ้นมาว่าเฮ้ยมัน มันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งนะอะไรเงี้ยฮะแล้วก็สองกรณีนี้ผมมีวิธีแก้ไขง่ายๆมากๆนะครับแล้วก็ต้องต้องขอต้องขอบอกย้ำเตือนเพื่อนๆนะครับว่า สิ่งที่ผมกำลังจะนำเสนอนะครับก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับเป็นสิ่งที่อยู่ในมุมกฎหมายทุกประการนะครับเพื่อนๆครับไม่ได้ชี้ช่องให้ใครทำแบบนี้หรือว่าชี้ช่องว่างให้กฎหมาย เอ่อชี้ช่องว่างของกฎหมายให้เพื่อนๆรับรู้หรือทำกันนะครับผมจะยกตัวอย่างกรณีที่หนึ่งนะครับก็คือ ปืนอยู่ ปืนอยู่เนี่ยฮะแต่ตั๋วหายนะครับ ปืนอยู่แต่ตั๋วหายนะครับก็กรณีนี้ง่ายมากเลยนะครับเพื่อนๆก็ ให้บุคคลที่เป็นกรรมสิทธิ์นะฮะในใบ ปสี่นะครับในใบทะเบียนนะครับ บุคคลที่เป็นเจ้าของปืนนะครับ ก็ให้นำอาวุธปืนไป ลอกเลขทะเบียนนะครับที่ว่าการอำเภอนั้นๆนะครับแล้วก็ ไปแจ้งความนะครับ ไปแจ้งความ เพื่อ ทำเรื่องเอกสารหายนะครับใบ ปสี่เอกสารหายนะครับเอกสารสำคัญหายนะครับแล้วก็นำใบแจ้งความนะครับใบประจำวันนั้นก็มาที่ อำเภออีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อออกใบ ปสี่ใหม่นะครับในกรณีแบบนี้ง่ายนะครับแต่ต้อง ผู้ที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับก็คือเจ้าของปืนนะครับที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนปสี่นะครับ ต้องมีชีวิตอยู่นะครับแล้วก็ไม่เป็นบุคคลซึ่งขาดสติสัมปชัญญะนะครับก็ต้องเป็นบุคคลที่ดีๆนี่แหละครับก็ในกรณีนี้ง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็กรณีที่หนึ่งนี้ผ่านไปนะครับและอีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือ ตั๋วอยู่นะฮะก็คือทะเบียนอยู่แต่ปืนหายนะฮะ ก็ เพื่อนๆบางคนนะครับหรือบางท่านนะครับก็คิดที่จะเอาขาแหย่เข้ามาในคุกข้างหนึ่งนะฮะโดยการที่จะไปหาปืน มาสวมใส่นะครับ เอ่ออย่างเช่นปืนในสมัยอดีตนะครับอย่างเช่นปืนปี หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะครับสำหรับการขึ้นทะเบียนปืนในสมัยนั้นนะครับ ก็จะไม่ระบุรายละเอียดอะไรมากมายครับไม่เหมือนปืนในสมัยทุกวันนี้นะครับ เพื่อนๆบางคนก็ไม่รู้นะครับก็ได้ไป ขวนขวายหาปืนมานะครับเพื่อจะมา สวมทะเบียนนะครับให้เป็นครบองค์ประกอบกันนะทั้งปืนทั้งทะเบียนนะครับก็เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายอย่างชัดเจนนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ ถึงหามาได้นะครับถึงไปตอกเลขทะเบียนใส่คุมไว้นะครับก็ เมื่อเวลาปืนมีปัญหานะครับหรือเมื่อเวลาจะรับโอนนะครับ ก็ยังมาบอกนะครับยังมาบอกทางอำเภอท่านก็อาจจะบอกมาว่าปืนโอนไม่ได้นะครับนี่คืออย่างมาบอกนะครับ อย่างที่ อย่างมาบอกที่เบาๆที่สุดนะครับ แล้วก็อย่างหนักๆหน่อยนะครับก็ ก็นิมนต์นะครับก็ ถวายคุกให้พร้อมนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่หนักหนาพอสมควรนะครับเพราะว่าทั้งปลอมแปลงเอกสารราชการนะครับ เพราะว่าเครื่องหมายทะเบียนที่ตอกไว้ที่ตัวของอาวุธปืนนะครับนั่นคือเครื่องหมายทางราชการที่ กำหนดให้นะครับ ถ้าเกิดไปตอกเองโดยพลการหรือว่าไปตอกใหม่ตอกซ้ำตอกซ้อนนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำลายเครื่องหมายทางราชการนะครับมีโทษถึงจำคุกเลยนะครับ ศาลท่าน สั่งให้จำคุกเลยนะครับ แล้วก็ วิทยาการ ถ้าเกิดถ้าเกิดในกรณีที่ปืนกระบอกนั้นไม่มีปัญหานะครับ ก็ ทุกวันนี้เทคโนโลยีวิทยาการของตำรวจ พิสูจน์หลักฐานนี่ถือว่าก้าวหน้าไปมากเลยนะครับ ทาง ตำรวจก็สามารถสืบค้นนะครับสืบค้น ได้ว่าปืนรุ่นนี้นะฮะยี่ห้อนี้นะครับ เข้ามาเมืองไทยช่วงใดพศใดนะครับอย่างเช่นสมมติว่าเพื่อนๆมี ใบทะเบียนรุ่นเก่าแบบนี้นะครับ เป็นขนาดจุดสี่ห้านะครับแต่เพื่อนๆไม่มีปืนนะครับแต่วันดีคืนดีก็ไปหาปืนแบบนี้มาได้นะครับสมมุตินะครับ นะฮะ ถ้าเกิด ไปหาปืนแบบนี้มาได้นะครับก็ บางท่านก็เอาไปตีเลขนะฮะก็พยายามจะทำให้เหมือนของดั้งเดิมนะครับแต่วิทยาการตามที่บอกนะครับว่าทุกนี้วิทยาการของตำรวจนี่ก้าวหน้ามากเลยนะครับ สามารถสืบสืบค้นนะครับว่าการตอกเลขทะเบียนตรงไปที่เนื้อโลหะนี่นะฮะเป็นความเป็นความเก่าเป็นการตอกเก่าหรือเป็นการตอกใหม่นะครับซึ่งมีน้ำยาเคมีนะฮะก็และเรื่องแบบนี้ศาลท่านก็เชื่อด้วยนะครับเพราะว่าเป็นวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้นะครับก็หนีไม่พ้น เงื้อมือของกฎหมายนะครับก็ สิ่งที่ต้องตามมาก็คือได้รับผลพวงของกฎหมายนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับอาวุธปืนที่เขาเข้ามาในบ้านเรานะครับมีหลากหลายยี่ห้อนะครับที่ นอกจากจะมี หมายเลขประจำปืนแล้วนะครับก็คืออันนี้เป็นเป็นหมายเลขหลักของประจำปืนอยู่แล้วนะครับจากโรงงานนะครับแล้วก็บางยี่ห้อก็ยังมีดิจิตอลบาร์โค้ดนะครับซึ่งก็ เป็นการบอกเอกลักษณ์ของเขาเองนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ปลอมแปลงไม่ได้นะครับก็ทำให้ เป็นการควบคุมไปอีกหนึ่งชั้นนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ตามที่บอกข้างต้นนะครับว่าไม่ต้องขวนขวายมานะครับ ถ้าในกรณีที่สองนะฮะถ้ากรณีที่ ใบอยู่นะฮะแต่ปืนหายนั้นก็ง่ายมากเลยนะครับก็ ให้พา เจ้าของอาวุธปืนนะครับถ้ายังมีชีวิตอยู่นะครับก็ให้พาไปแจ้งความนะครับ แล้วก็ให้นำสำเนาการแจ้งความนะครับไปยื่นต่อ นายทะเบียนนะครับเพื่อ คัด ทะเบียนออกว่าปืนสูญหายนะครับ ก็สิ่งที่ต้องทำอย่างนี้ก็เพราะว่า ป้องกันในกรณีที่อาวุธปืนกระบอกที่สูญหายไปนะครับ เกิดมีการเกิดคดีเกิดขึ้นนะครับ ก็จะได้อ้างอิงถึงความบริสุทธิ์ของเจ้าของปืนได้อีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ในชั้นนั้นนะครับ ก็ยังสามารถได้ปืนคืนด้วยนะครับ ในกรณีแบบนี้นะครับ ในกรณีที่แจ้งความไปแล้วนะครับ ก็ ยังสามารถขอรับปืนคืนได้นะครับ นะครับอาวุธปืนจะไม่ถูกริบทำลายนะครับ เพราะว่าเราได้แจ้งความสูญหายไปแล้วนะครับ แล้วก็ เพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดมีคอมเมนต์ดีๆนะครับ มีความรู้ดีๆนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ผมแล้วก็เพื่อนสมาชิกก็จะได้รู้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็จะเป็นการให้กำลังใจแก่ผู้ทำคลิปอย่างเช่นผมนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ